อ่าสวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุจากทางบ้านมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาขายนะครับ อ่า อันนี้ก็คุยกันเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ ส่งไปรษณีย์อันนี้มูลค่าไม่ถึงแสนนะครับ เป็นลูกค้ามาจากเบลเยียมนะครับ แต่พระอยู่ที่เมืองไทย พี่เขาบอกว่าให้พ่อส่งให้นะครับ เขาก็บอกดูของก่อนแล้วกัน ว่ามันตรงปกหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เออ อันนี้ไม่ อันนี้เราไม่รู้ว่า ลูกค้าส่งมาอีกทีแจ้งมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้บอกว่าให้ส่งมีประกัน ส่วนมากผมจะถ้าราคาหลักหมื่นขึ้นผมก็จะส่งมีประกันให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ อ่า ถ้ากรณีเป็นทองคำเป็นอะไรเงี้ยเราจะส่งให้เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีสองชิ้นนะครับ พัสดุวันนี้ อันนี้เป็นปกรวยทันใจนะครับ อ่า อันนี้ก็คุยราคาเบื้องต้นจบแล้วล่ะ ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าพี่คนนี้นิสัยดีนะครับ นี่ครับ ปกรวยทันใจนะครับ อันนี้เป็นเงินลงยาน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นกรรมการมันจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านหลังจะต่อกกนี้ไม่ได้ต่อกกนะครับ อ่า อันนี้ถ้าจำไม่ผิดสร้างสองพันเหรียญนะ อ่า อีกหนึ่งเหรียญเป็นอะไรนะครับ มาดูนะครับ อืม ใครมีพระอยากขายอยากแบ่งปัน ขอให้เป็นแท้ทันนะครับ ส่งมาเรายินดีรับเช่านะครับ ขอให้เป็นราคาปัจจุบันนะครับ พี่บางทีเคยซื้อช่วงพระราคาแพงๆแล้วก็อยากได้ราคาเดิมมันก็ไม่ได้นะครับ ขอให้เป็นราคาตลาดนะครับ เราก็ไม่ได้ซื้อกดราคาอะไรนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรวยพญาไก่นะครับ ช่วงพีคเคยขายได้เหรียญหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทเกือบสามหมื่นนะครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่ถึงแล้วนะครับ ห่างเยอะนะครับ อ่า แต่อันนี้เราชี้แจงลูกค้าไปแล้วว่าพี่ผมซื้อได้ราคานี้ ลูกค้าบอกอ่าน้องโอ๋ไปดูแล้วกัน อ่า มันสวยถูกใจก็ค่อยเอาไปนะครับสองรายการนะครับสำหรับวันนี้ อันนึงเป็นรวยพญาไก่ปีหกศูนย์เนื้อเงินสร้างห้าพัน ห้าพันเหรียญนะครับเนี่ยถือว่าช่วงพีคเนี่ยก็ขึ้นไปเกือบสามหมื่นส่วนอันนี้ตอนนี้กำลังพีคนะครับ ราคากำลังดีรวยทันใจนะครับ โอเคก็แค่นี้นะครับ ใครอยากส่งผ้ามาขายให้เราทักแชทเพจมาได้เลยนะครับเพราะมีชื่อเพจไว้อยู่หน้าช่อง YouTube เราอยู่แล้วนะครับ สนใจอยากขายหรือว่าอยากจำนำหรือว่าอยากซื้อก็ลองทักมาสอบถามได้นะครับ พระเรามีสามารถจัดหาให้ได้ทุกรายการนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ